มีจะพูดมีจะพูดต่อใช่ไหม เชิญเชิญเลยครับ
ส่งออกสินค้านำเข้าสินค้าเนี่ยพวกเราก็ขาดรายได้ ซึ่งจะมาจับจ่ายในชีวิตประจำวันรถจะโดนยึดบ้านจะโดนยึดต่อไปสิบล้อรถพ่วงผู้ประกอบการสินค้าทั้งหมดเนี่ยที่ที่ส่งออกไปชายแดนเนี่ย เอส เอ็ม อี ก็จะโดนปิดบริษัทรถขนส่งรถสิบล้อรถสินค้ารถพ่วงปิดไม่ได้ไฟฟ้ามันแกล้งมันบอกว่าตัดแล้วมันก็ยังไม่ตัด น้ำทำไมไม่ตัดน้ำซะด้วยล่ะครับใช่ไหมครับถ้าจะเอากันจริงๆอ่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามองประเด็นเรามองมิติแค่ความมั่นคงนะครับแต่ความเดือดร้อนในเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องเดินต่อครับท่านครับแล้วก็ไปต่อ
เนี่ยเราต้องยอมรับว่า ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเนี่ยนะครับ มันทำให้พี่น้องหลายๆคนซึ่งไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งด้วย ไม่ได้ มีความรู้สึก ไปทะเลาะอะไรกับคนกัมพูชาทั้งสิ้นเนี่ยกลายเป็นว่าก็ต้องได้รับผลกระทบไปด้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องยอมรับว่า ผลกระทบนี้มันกว้างขวางจริงๆ การค้าระหว่างประเทศไทยและกัมพูชานะครับมันมีมูลค่ารวมๆกันเนี่ยนะครับเป็นแสนล้าน อันนี้เราก็ยอมรับความจริงว่าเมื่อความเสียหายเกิดขึ้นแล้วก็ คุยกับรัฐบาลไปบ้างแล้วนะครับแต่หลังจากที่รับหนังสือเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมยืนยันกับพี่น้องว่าเดี๋ยวจะไปหารือเพิ่มขึ้นผลักดันมากขึ้นนะครับเพื่อให้มีมาตรการนะครับที่จะมารองรับ ผลกระทบของพี่น้องประชาชนทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นไปแล้วและผลกระทบที่อาจจะมีต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับพี่น้องสื่อมวลชนมากขนาดนี้ผมยืนยันว่าหนังสือไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับแล้วก็ ยืนยันกับพี่น้องว่า ทั้งเจ็ดข้อนะครับที่มีการเรียกร้องนะครับผมเองก็จะ นำไปพูดคุยต่อไป ผมยืนยันกับพี่น้องว่าผมอาจจะไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับอำนาจตัดสินใจเป็นของรัฐบาลนะครับแต่ผมจะทำอย่างดีที่สุดในการที่จะเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพื่อไปหามาตรการในการที่จะแก้ปัญหาต่อไปยืนยัน นะครับแล้ววันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ผมนะครับมีสสปิยรัตน์กรุงเทพมีสสชุติพงศ์นะครับพิภพพินโย ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเนี่ยนะครับเราเองก็ตั้งใจนะครับแน่นอนว่าภารกิจหลักอาจจะเป็นเรื่อง call center อันนี้ยืนยันกับพี่น้องว่า call center ก็สร้างความเสียหายต่อประเทศ แต่ว่าอีกครั้งหนึ่งได้นะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าทั้งสองปัญหาเนี้ยนะครับมันก็จะต้องหาแผนในการรองรับเช่นเดียวกันนะครับก็ยืนยันครับว่าหนังสือไม่หายนะครับแล้วเดี๋ยวจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปรอถึงแค่ให้กลับไปกรุงเทพก่อนเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะเข้าไปในประชุมประชุมที่ห้องของศุลกากรนะครับก็เดี๋ยวคงจะได้มีการหารือเบื้องต้นว่าจะมีมาตรการอย่างไรต่อไปนะครับก็จะทำอย่างดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เลยนะครับขอบคุณพี่น้อง มีจะพูดมีจะพูดต่อใช่ไหม